น้อมปูชิตประดิษฐ์พรบวรพิสุทธิ์ อ้างเอาพุทธฤทธาสง่าสม ทั้งคุณทันอันพิลาสปราดนิยม พร้อมอุดมสังฆคุณบุญญาการ อภิรักษ์ด้วยศักดาสง่าภพ ศักดิ์สิทธิ์จบ ครบบรมอุดมสถาน อำนวยสุขยิ่งใหญ่ใสตระการ ส่งสุขสารแด่พระพันปีหลวงของปวงไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอุทัยกงเส้ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่